ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้เรามา ส่งมอบ ปั๊มโซลาร์เซลล์ครับผมเป็นปั๊มไฮโดรโลนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ปั๊มหนึ่งแรงครึ่งนะครับตอนนี้เราได้ทำการ นำอุปกรณ์มีแผงโซลาร์เซลล์ปั๊มแล้วก็ชุดโครงนะครับพร้อมชุดตอหม้อนะครับ พิกัดตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านดงกระทิงนะครับดงกระทิง อำเภอบ้านด่านนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็ เราได้ทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับ ชุดตรงนี้นะครับผมก็ เริ่มต้นเลยเราก็ทำการ นำท่อ พี วี ซี นะครับผมแปดท่อนนะครับก็ลูกค้าเจาะอยู่ประมาณ สี่สิบเมตรนะครับผมนะครับก็เอาท่อ พี วี ซี ติดตั้งลงนะครับ ใส่ปั๊มอะไรเรียบร้อยนะครับผมก็ประกอบเอาแผงขึ้นมาจัด วาง บนชั้นนะครับผมทำการติดตั้ง จับน็อตยึดให้แข็งแรงที่สุดนะครับ อืมแล้วก็มีตอหม้อนะครับ ตัวนี้ก็ เสร็จสับเลยมีเพจจับน็อตน็อตยึดเรียบร้อยนะฮะนี่นะครับ อ่าส่วนพื้นต่างๆนี่ลูกค้าสามารถเลือกเลือกได้นะฮะจะเอาแบบ มีพื้นวาง สำหรับพักเป็นกระท่อมปลายนาก็ได้นะฮะนี่ก็เหมาะเลยทีเดียวนะครับ อ่าส่วนบ่อก็จะอยู่ใกล้ๆกับ อ่า ชุดโครงตรงนี้นะครับผมเป็นบ่อหกนิ้วนะครับลูกค้าก็ทำการเจาะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เดินระบบสายไฟนะครับ สายไฟกล่อง control นะครับก็จะ วางให้ สะดวกที่สุดในการ ใช้งานนะครับ ก็เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ทุกอย่างก็โอเคนะครับกล่อง control ก็จะนะอยู่ ในตำแหน่งที่เหมาะสำหรับใช้งานนะครับผมพอดีมือนะฮะ อันนี้คือ ชุด ดูดน้ำ โซลาร์เซลล์ครับผมเรียกว่าเป็นปั๊ม ซัมเมอร์ นะครับ ขนาดสองนิ้วนะหรือว่า เราจะซื้อ ขนาดไหนที่เหมาะสมกับพื้นที่ของเราเราก็ต้องศึกษาก่อนนะครับผมว่า เจาะลึกกี่เมตรน้ำเยอะขนาดไหนนะครับผมถึงจะสามารถบอกได้ว่าใช้ปั๊มตัว กี่คิวนะครับ อย่างตัวนี้ก็น้ำดีก็ใส่ปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์นะครับแรงครึ่ง สองนิ้วนะครับก็น้ำออกดีเลยทีเดียวนะครับนะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นน้ำนะครับ ก็โอ้โห ลูกค้าเอาไปใช้ใน ไร่อ้อยนะครับผมสังเกตดูครับผมรอบข้างก็จะเป็น ไร่อ้อยนะครับนี่อย่างใหญ่เลยนะครับเจาะอยู่ประมาณสามบ่อด้วยกันนะนะครับก็เห็นลูกค้าบอกว่าก็จะมีบ่อที่สองที่สามนะครับผมก็จะทำการติดตั้งนะครับยังไงก็ ถ้าได้สนใจครับผมยังไงก็ฝาก โทรมาที่ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งด้านไว้ด้านล่างนะฮะเบอร์นี้ครับผมอยากจะสั่งโซลาร์เซลล์เรามีบริการส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยครับสวัสดีครับ